สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่โหมดการทำมาหากินเหมือนเคยแล้วค่ะ เริ่มฝึกตื่นนอนให้เร็วกว่าเคย หนึ่งชั่วโมง จากเดิมเคยตื่น เจ็ดโมง วันนี้ตื่น หกโมง ลูกค้าทำผมนัด แปดโมงเช้านะคะ เช้านี้พี่รับลูกค้าได้ สองสาม ราย สาม รายค่ะ ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ยังมีอาการเหนื่อยหอบ มันก็ต้องมีเว้นพักช่วงเป็นช่วงๆไป แต่ดีค่ะ ลูกค้าเข้าใจ อีกทั้งไม่แสดงท่าทางรังเกียจเราด้วย ไม่กลัวเราจน จนมากเกินไปนัก ต้องขอบคุณทุกท่านเลย เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกดี ข้อดีของการทำงานในบ้านนะคะ เราก็จะมีเวลาจัดการกับความรกเนาะ เล็กๆน้อยๆ ตามจังหวะและโอกาสมี อย่างอันนี้ก็เก็บขวดเครื่องดื่มพลาสติกออกมาใส่ถุงแยกไว้หลังบ้านนะคะ แวบออกไปตลาดกันสักนิดหนึ่ง หาอะไรเข้ามาทานค่ะ ได้เห็ด ได้เห็ดสดมา พริกขี้หนู กาแฟแล้วก็พิซซ่า มื้อเย็นของวันนี้น่าจะเป็นพิซซ่าค่ะ รวบยอดเลย มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นไปด้วย ถ้วยน้ำส้ม เปลือกน้ำส้ม กาแฟเย็น กินจนอยากเปิดร้าน แต่ไม่มีทุน ขวดเปล่าล้างไว้เมื่อเช้า เราเป็นชาวประหยัดจ้ะ จนเพื่อนลูกเคยบอกว่า แม่แม่ เพื่อนหนูมันบอกว่า แม่งอะขี้เหนียว <laughs> ฟังแล้วขำแบบเคืองๆ นึกในใจ เด็กเวรทดสอบประสิทธิภาพน้ำยาล้างจานกันเลยจ้ะ อย่ารอช้า จานชามที่เราทานไว้เมื่อเช้านะคะ พอมีเวลาว่างเราก็ล้างเลย เวลาที่ดีที่สุดทุกคนว่าเป็นเวลาช่วงไหนคะ ส่วนตัวเราคิดว่าเวลาที่ดีที่สุดคือการได้อยู่ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง อันนี้คือเวลาที่ดีที่สุด จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตัวเราอยากทำ สิ่งที่ตัวเรากำลังกระทำ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอะ แต่เราก็จะทำอย่าง ทำอย่างสุขใจ ทำอย่างสบายใจ ทำแล้วดีต่อใจเราเอง ไม่ต้องไปเวอร์วัง เวอร์วังให้กับอะไรที่มันปวดหัวภายนอก อยู่กับตัวเองค่ะ สบายใจที่สุด ตัวนี้เป็นผลพวงมาจาก ช่วงที่ป่วยเป็นเดือนนะนะคะ ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ดูแลหิ้งพระเลย ไผ่นี้ใช้ไหว้พระแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่ามัน ก็เลยเอาลงมาทำความสะอาดวันนี้ ไม่รู้รอดหรือเปล่า ไม่รู้จะรอดหรือร่วง คิดว่าน่า น่าจะไม่รอดแล้ว แต่ก็อยากจะลองดู เพราะว่ารากเขายังใช้ได้ <coughs> เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ตะไคร้นะคะ ที่ปลูกไว้นั่นก็คือ พอไก่มากวน แล้วก็มาอึมาถ่ายตรงนั้น ตรงพื้นที่นั้น เราก็เลยไม่ ไม่รดน้ำพรวนดิน ไม่เติมปุ๋ยอะไรต่อ ปล่อยให้มันแห้งเหี่ยวไป อันนี้ซื้อมาใหม่ค่ะ แล้วก็ แช่น้ำไว้ รากเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะพรวนดิน เย็นนี้จะ จะไปรดน้ำก่อน แล้วก็ตอนเช้าให้ดินมันอ่อนตัวลงแล้วค่อยไป ไปพรวนดิน พรวนดินแล้วก็จะลองปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่ง <coughs> รากขึ้นแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น อาหารเย็นของเรามื้อนี้ มื้อเย็นนะคะ เมื่อกี้ออกไป ตลาดมา ไปดูหอมหัวใหญ่ <coughs> แล้วก็แครอท นึกครึ้มใจยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยไปหิ้วมา เป็นมื้อเย็นของเราวันนี้ค่ะ
ส่วนท่อนนี้อาจจะมีเสียงฝนอยู่บ้างนะคะ ถ้าได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเผอิญว่าฝนมันตกเนาะ อันนี้ก็ หิวแล้วจ้ะ
เอ้าผักโขมอบชีส อืม
คิดว่ากินไม่หมดแน่นอน เลยลุกไปหาจานมา ตักแบ่ง แบ่งไว้เพื่อ ส่วนที่เรา มันจะได้ไม่ ไม่เสียไม่บูด <coughs> เก็บไว้ได้ในมื้อถัดไปจ้ะ
กดไปดูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตอนนั้นตกใจอูตกใจมากเลยคิดว่าตัวเองอ่ะเป็น เป็นกระดูกพรุน อ๋อไอ้หัวสันคอ เจ็บจนชนิดที่เราตกใจอ่ะเพราะมันลุกไม่ได้เลยไงโอ้ยเป็นนานกว่าที่เอะใจนี่นะคิดว่าโอ้ยตายน่าจะหักก่อน
ได้เวลาทำงานแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ลูกค้านัดมา
เจ็บอยู่สองวันแล้วก็ไข้ขึ้นเลย แล้วหมอยังไม่ไปหาค่ะไปหาหมอถึงได้ยามา
เสื่อโยคะของเจ้านายเพื่อน
ของเล่นใหม่จากเจ้านายค่ะ
ไม่ใช้แล้วค่ะ ส่งมาถึง ใหม่ของเราเก่าของท่าน ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ
กำลังอยากได้ใหม่อยู่เลยอะ
นายได้กุศล เราได้ใช้ประโยชน์จาก จากสิ่งที่นายให้มา หมดวันพอดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ